เช็คเช็คเรียบร้อย
ลูกเพจได้ยินไหมคะได้ยินแล้วเนาะ
ลูกเพจเข้ามาแล้ว
โอเคก็คือคุณตาคุณยายทานข้าวเสร็จแล้วแหละตอนนี้เนี่ยเอ่อ Mr.Big เนี่ยคุณเซ้งก็ที่เราคุยกันไว้ตอนต้นว่าเอาที่นอนกับหมอนมาให้ตอนนี้เรายกที่นอนมาให้คุณตาคุณยายนะก็คือเอามาแทนที่นอนเดิมเลย อ่ะนี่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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ดีกว่า คุณเซ้งขา
ครับ
ที่นอนที่นอนอันเนี้ยมันดียังไงคะ
มันมันก็เป็นที่นอนที่ทั้งนุ่มทั้งแน่นในตัวนะครับ แล้วก็
อ่าฮะ
มันเบา มันทำดูแลได้ง่ายครับสมมติคุณตาคุณยายอยากจะเปลี่ยนผ้าปูเองก็ทำได้ง่ายนะ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ ผ้าเนี้ยมันกันน้ำนะ
อืม
เวลาสมมุติว่ามีปัสสาวะเล็ดหรืออะไรอย่างเงี้ย
คุณยายถ่ายคุณตาคุณยายถ่ายเงี้ยก็จะทำความสะอาดง่าย
ใช่ครับก็ทำความสะอาดได้ง่าย ใช่ครับ
ไม่ไปเปื้อนแบบไอ้เบาะข้างในอะนะ
ใช่ครับ แล้วก็มันเป็นเหมือนที่โรงพยาบาลใช้
น้องนั่งได้ อ่าฮะ
นะมันก็ มีความ
ถ้าเรานอนเราต้องมาอยู่ที่นี่ป่ะ
firm
เออมันนอนดี
จองไว้ไหมพี่
ฮะเขาว่างไหมเตียงเนี้ย อ่ะมันนอนดีจริงๆนะคือ
ครับ แล้วก็
ค่ะ อ่าฮะ
อ๋อ
คือมันไม่มันไม่นิ่มไปแล้วมันก็ไม่แข็งไปนะ
ครับ ใช่ครับ แล้วก็ตัวโฟมเนี้ยเป็นโฟมที่ anti bacteria ด้วย
อ๋อ
นะ ก็จะช่วยสมมุติเป็นแผลนิดๆหน่อยๆมันอาจจะไม่สะสมเชื้อ
ค่ะ อื
ประมาณนั้นครับ
มอ๋อดีมากเลยดีมากป่ะอ่ะอันนี้คือที่นอนอันนี้คุณตาคุณยายที่เขาอยู่ห้องเนี้ยเขาอยู่ข้างล่างกันแต่เราจะมีคุณตาคุณยายเนี่ย
ครับ
อีกเซตหนึ่งค่ะคุณตาเซตเนี้ยคือเขา
เดินไปเลย
เขาป่วยแล้วเขาก็คือไม่ไม่ถึงกับติดเตียงร้อยเปอร์เซ็นต์ลุกได้นั่งได้แต่อาจจะเดินไม่ได้
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมอันนี้เดินไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใส่รองเท้าเข้าไปได้ไหม ใส่รองเท้าได้ไหม
ใส่ใส่รองเท้าเลยค่ะ
โอเคครับ
อ๋อ เราเปิดไฟได้ไหมคะ โอเค สวัสดีคุณตาคุณยายค่ะ สวัสดีคุณตาค่ะ มาแล้ว
จะได้พูดเสียงได้ยิน
เออ
จะได้พูดได้ยินเสียงชัดนะ
ปล่อย มา
ได้เลยครับ สวัสดีคุณตาคุณยายนะครับสวัสดีคุณตาคุณตาเนาะฝั่งนี้ได้เลยครับ เดี๋ยว ผมเป็นนักกายภาพบำบัดนะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่า เอ๊ะเราจะลุกลุกขึ้นนั่งยังไงได้จะได้สบายเนาะจะได้ ไม่เหนื่อยเกินนะครับอ่าไหนท่านไหนลุกขึ้น ลุกขึ้นนั่งได้เองบ้างครับ ยกมือหน่อยครับ ลุกขึ้นนั่งได้เองนะ
ลุกได้เองตาลุกเองได้ใช่ไหมคะ
ลุกเองได้อ่า
แต่เดินไม่ได้ใช่ไหม
ไหนใคร ใครใส่ใส่แพมเพิร์สด้วยตัวเองได้มีไหมครับใส่แพมเพิร์สด้วยตัวเองได้ ใส่ได้เป็นไง อ่าโอเคโอเค แล้วเดินเข้าห้องน้ำเองได้มีไหมครับ เดิน อ๋อโอเค โอเคครับ ได้เลยงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาหมอนให้กับทุกท่านก่อนนะ
หมอนค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆทีมของผมเนี่ยเขาบอกว่าหมอนอันนี้ไว้หนุนหมอนอันนี้ไว้รองขาอันนี้ไว้กอดอะไรอย่างนี้นะครับนะอ่ะเอาหมอนให้ให้คุณตาหน่อยนะครับ
หมอน
โอเค
หมอนนี่คือไม่ได้แค่หมอนหนุนใช่ไหมคะเจงขามันมีทั้ง
มีหมอนหนุนแล้วก็มีหมอนข้างไว้กอดหรือว่ารองขาครับใช่ครับ
นี่เลยมา
โอเค คุณตา เมื่อสักครู่ทานอิ่มไหมครับ ทานอิ่มไหมครับ ทานอิ่มแล้วนะครับ อิ่มแล้วอ้ออย่าเพิ่งนอนก็ได้ครับ ไอไอเลย อ่า อ่า
ให้กำลังใจ
ปกติไอมีเสมหะอะไรไหมครับ มีบ้างมีบ้างมีบ้างไม่มีบ้าง นะอ่าไหนคุณตาลองนอนให้ดูหน่อย ลองนอนให้ดูหน่อย ลองนอนให้ดูหน่อยครับ อ่า โอเคเดี๋ยวผมเอาเอาอันนี้ลงหน่อยนึงนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปค่ะคุณตาค่ะ
โอเค ไหนเลื่อนตัวมาหน่อยนะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาอย่างนี้นะครับยกขาขึ้น
ยกขาคุณตายกขาได้ไหม
ได้ครับไหนลองยกขาข้างขวาขึ้นหน่อยครับโอ้แรงดีครับข้างซ้ายครับข้างซ้ายลองยกขาข้างซ้ายขึ้นหน่อย อ่าทีนี้ลองชันเข่าขึ้นหน่อยครับ ยกก้นขึ้นไหวไหมครับ อ่าแรงดีโอเค อ่า ได้เลยอ่าไหนยกแขนขึ้นสองข้างอย่างนี้ครับยกแขนขึ้นสองข้างสุดๆเลยครับ โอ้แรงดีมากเลย โอเคครับ อ่า อย่างนี้นะเก่งครับ ทีนี้เวลาตะแคงนะครับเวลาตะแคง เวลาตะแคง เรายกขาข้างนี้ มาช้าๆนะแล้วก็เอาแขนเอื้อมมาทางนี้แล้วก็ตะแคงมาก่อนครับ อ่าอย่างนี้นะตะแคงก่อนนะครับแล้วก็ลุกขึ้นนั่งเอาขาลงสองข้างครับเอาขาลงข้างเตียง อ่าแล้วก็ ยันตัวขึ้นครับ ยันตัวขึ้น อ่ายันเองเลยครับ ดันครับเอามือนี้ดันอ่าโอเค อ่ะทีนี้ลองเตะขาข้างนี้อีกทีหนึ่งได้ไหมครับเตะสุดๆครับโอ้ข้างนี้ครับ โอเค คุณตาแรงดีนะครับมี walker ไหมครับ
ตาแรงดี walker เหรอคะ
มี walker ไหมครับ อ่า
ห้องค่ะเพียงสักครู่นะคะ
ได้ครับ คุณตาน่าจะยืนได้ยืนเดินได้นะครับเนี่ยใช่ไหมครับ
เคยยืนไหมคุณตายืนไหมปกติคุณตายืนไหม
โอเค ยืนเดินเดินได้ไหมครับ
แกยืนได้ไหมคะแต่เดินไม่ได้
อ๋อ
คนนั้นเดินเดินได้แต่เดินไม่แข็งครับเดินได้
อ๋อโอเค
ลุงนึกลองเดินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุกไม่ลงก็ได้เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
เดี๋ยวนะ อ่ามาลองดูหน่อยมี มีชุดที่รัดเอวสักหน่อยไหมครับเข็มขัดอะไรอย่างเงี้ย มีไหมครับ ผ้าขาวม้าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ อ่า เดี๋ยวผมลองให้ยืนแล้วก็ย่ำเท้าหน่อยนะครับนะ
ตาจะได้ออกกำลังนะ
เพราะถ้า เออจะได้ออกกำลังบ้างเนาะ โอ้ใหม่เอี่ยมเลยนะเดี๋ยวผมรัดแป๊บนึงนะครับ
เมื่อก่อนเขาจะเดินเองแต่คราวนี้ล้มเรื่อยแบบ
อ๋อ
ไปก็ไปก่อนแล้วขาไม่ไปหัวไปก่อน
อ๋อใช่ใช่ ต้องช้าหน่อยเนาะ
อืม
พี่มัดให้หน่อยครับ ขอบคุณครับพี่ มัดให้ต่ำนิดนึง โอเคครับมา
มัดยังไง
มัดแน่นๆเลยครับพี่ ปกติพี่ดูแลคุณตา
ใช่
ที่อยู่ดูแลห้องนี้ใช่ไหมครับได้เลยครับ
กับพี่ผู้หญิงคนนึง
อ๋อกับพี่ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูเผื่อ เผื่อพี่ช่วยจับแก อ๋อ
อันนี้ก็คือเราจะให้คุณตาออกกำลังกายเบาๆใช่ไหมคะ
ให้คุณตาใช่ครับจะให้ออกกำลังกายข้างเตียงเนาะ
อ๋อโอเค
ผมจะให้ออกกำลังกายข้างเตียงว่า เพราะว่าคือพอคุณตาแบบสามารถยืนได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ถ้าแกยิ่งช่วยเหลือตัวเองได้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเบาแรงของผู้ดูแลเนาะ
อือฮึอือฮึ
ก็พี่แกก็จะได้แทนที่แกจะต้องถ่ายบนเตียงอะไรเงี้ยแกก็จะได้มาถ่ายข้างเตียงอย่างเงี้ยเราก็ดูแลง่ายขึ้นเนาะแล้วคนไข้ก็ดีขึ้นด้วย
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้จริงๆพี่เซ้ง
นะครับ
test แล้ว
เทสแล้วเทสแล้ว
แขนขาคุณตามีแรงอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกัน อ่ะคุณตาค่อยๆนะคะช้าๆค่ะ คือพี่เซ้งเนี่ยเป็นนักกายภาพบำบัดที่ เป็นเจ้าของแบรนด์ Mister Big ที่ทำหมอนและที่นอน ซึ่งออกแบบโดยนักกายภาพบำบัดเลยนะคะ นี่อ่ะ ก็จะได้ให้คุณตาช่วยยืน ก็คือคุณตาเนี่ยปกติคุณตาเดินไม่ได้เนอะแต่จริงๆแขนขาคุณตามีแรง ก็เลยเดี๋ยวจะให้คุณตาลองยืนดู ยืนแล้วลองออกกำลังกาย นี่นี่นี่ออกกำลังกายเอายกขา พี่เล็กขาข้างล่างข้างล่างขา ยกขา อ่า นี่ คุณตายกขาเห็นไหมเป็นการออกกำลังกายง่ายๆค่ะ ยกขา คือให้ได้ออกแรงบ้าง นี่ออกแรงจะได้ดีขึ้น อึ๊บ นี่ อ่า นี่ออกแรงนี่ ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะแต่ว่านอนแต่บนเตียงอย่างเดียวแต่แขนขายังพอมีแรงลองทำดูนะคะ ทำแบบนี้ทำง่ายๆเลยค่ะทำได้ ทำวันละประมาณห้านาทีสิบนาที
ลองเขย่งเท้าไหวไหมครับ
อ่าเขย่งเท้าอ่า
อ่าโอเคเก่งมากเลย
อ่าฮะ
อ่าช้าๆครับช้าๆดึงขาขึ้นไหวไหมครับ
ช้าๆค่ะอืมแม่ทำได้
ไหวช้าหน่อยครับ อ่าลงครับ
ทำได้อะ ทำได้ลองดูไม่ยาก นี่พี่เขาก็ดูไว้เผื่อไว้ช่วยคุณตา ปกติแกออกมายืนไหมคะ
แกจะผมจะพาไปอาบน้ำไปอะไรเงี้ยแกจะลุกขึ้นยืนแล้วก็ออกไปข้างนอกไปดูเขาเล่นกิจกรรมไป
แล้วแกไปไปได้ไหมเดินไหมคะ
ผมต้อง ก็ต้องใส่รถไอ้รถเข็นไปแล้วก็
รถเข็นอ๋อ
เติมพลังเต็ม
คุณตาอายุเท่าไหร่คะพี่
อะไรครับ
คุณตาอายุเท่าไหร่
อันนี้วันเจ็ดสิบกว่าแล้ว
เจ็ดสิบกว่าคุณตาอายุเจ็ดสิบกว่าเนอะปกติพี่เขาบอกว่าคุณตาก็จะออกไปข้างนอกบ้างไปดูเวลาเรามีกิจกรรมแต่ว่าคุณตาเดินไม่ได้ก็จะนั่งรถเข็นเนี่ยนั่งรถเข็นอุ้มนั่งรถเข็นไปดูให้คุณตาได้เปิดหูเปิดตาบ้าง
รถเข็นเขาจะเขาจะขึ้นเองได้อยู่แล้วเราแค่ประคองไว้เขาจะลงมาจากเตียง
นะ อ่าฮะ แต่ เดินเดินอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยที่เขากำลังเดินกันอยู่นี่ปกติแกเดินได้ไหมคะ
ไม่ไม่ตอน
ไม่ไม่ค่อยเดินนะอ่านี่ไง
เมื่อก่อนจะเดินแต่จะล้ม
อ่ะพี่เล็กหันไปหลบค่ะ
เมื่อก่อนแกก็ไป
อ่าไม่ยอมหลบไม่ยอมหลบ
โอเค
ปกติคุณตาไม่เดินเลยนะ นี่คุณตาเดินได้แล้วคุณตาลองเดินดูเออ
อ่า
เก่งมากเลยคุณตาเก่งมากเลยค่ะ ฉันก็กอดหมอนอยู่เนี่ย
อ่าโอเค อ่าเดินถึงตรงนี้แล้วก็หันหลังกลับนะ เดินได้ครับ อ่ะ
คุณตาเดินได้นะคะพี่จิ๋มขา
หมุน ใช่ครับ อ่า
คุณตาเหนื่อยไหม
หมุนหมุนหมุนอ่ะ
เหนื่อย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 
ไม่เหนื่อยนะ
เหนื่อยนิดหน่อยเนาะ
เหนื่อย
เหนื่อยนิดหน่อยอ่าไม่เป็นไรคุณตาออกแรง
ได้ครับ
ค่อยๆเดินค่ะ
เดี๋ยวเรากลับไปนั่งนะช้าๆนะครับ ช้าๆครับช้าๆครับก้าวอย่าก้าวยาว อย่าก้าวยาวครับ
ฉันก็ถือไปไม่เลิกเลย
ถอยหลังนะ
เรียบร้อยนี่อ่ะ
อ่า
หนึ่งยกหนึ่งสเต็ปนั่งพักแป๊บหนึ่ง พี่เซ้งเมื่อกี้ทำจะมีประโยชน์ยังไงคะ
ก็โหถ้าเดินได้นี่ก็มีประโยชน์หลายหลายด้านเลยจริงๆแค่ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็เอ้ยลุกขึ้นมายืนย่ำเท้าเนี่ยก็
อ่าฮะ
ก็ดีหลายทั้งเรื่องการหายใจก็ดีขึ้นระบบหัวใจก็ดีขึ้นการย่อยอาหารขับถ่ายก็ดีขึ้น
อือฮึ
นะครับแล้วก็แทนที่คนไข้จะ มีแนวโน้มจะติดเตียงขึ้นเรื่อยๆอ่ะเขาก็จะมีแนวโน้มออกจากเตียงขึ้นเรื่อยๆถ้าเขาแบบเดินได้นะ ก็จะดีมากเลยครับงั้นก็
เดินได้แล้วพี่จิ๋ม
เดินได้
บังคับเลย
บ้าง
ปกติเดินได้ไหมเนี่ยปก
อืม คือเดินได้แต่ว่าเหมือนเขาก้าวแล้วจะล้ม
ครับผม
แต่วันนี้สงสัยหลังจากนี้ต้องหัวหน้าต้องพยุงเอง
อ่า
ท่าทางจะท่าทางจะได้เรื่องแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าหลังจากวันนี้ไปแล้วเนี่ยเหมือนมีกำลังใจ
ครับ
เหมือนมีกำลังใจเพราะปกติพี่จะไม่ค่อยให้ได้เข้าห้องนี้เพราะหนึ่งเป็นห้องคนป่วยแล้วบางครั้งเนี่ยการที่เราดูแลเรื่องสุขภาพอะช่วงช่วงที่มีโควิดนี่ไม่ได้เลย
ได้เดิน อ๋อครับ ไม่ได้ครับ
แต่ตอนนี้คือทุกคนปลอดภัยดีแล้วหลังจากเนี้ยจะมีคนมาให้กำลังใจเราจะได้รู้จักสู้ๆ
ใช่ครับ
ให้รู้ว่าเราไม่ได้ถูกทอดทิ้งนะลุงนะเราเป็นกำลังใจให้เสมอเพียงแต่ว่าบางครั้งใจเขาไม่ไม่สู้เอง
ใช่ ครับทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าให้ให้คุณลุงได้ลุกขึ้นยืนเดินได้บ้างนะก็จะแบ่งแบ่งเบาภาระของผู้ดูแล
ได้ จริงค่ะอันนี้เรื่องจริงค่ะเพราะว่า
เนาะผู้ดูแลจะได้อืม
พอถ้าเขาเข้าเองได้เขาก็จะแบบเดินเข้าห้องน้ำ
ใช่ครับ
โอเคไหมลุงสู้ไหมสู้สัญญาปะมา
เอ
โอเค
นี่
สุดยอด
ใจสู้มากเลย
นี่ วันนี้ผู้บริหารเจ้าของที่นอนวันนี้ท่านเมตตานะท่านมาทำด้วยตัวเองแล้วก็มาปูที่นอนให้ด้วยตัวเองเลย
เนาะ
ลุงโชคดีขนาดไหนเห็นไหมไม่ได้มีใครทอดทิ้งเลยนะสังคมให้ความช่วยเหลือ
ครับ
นะลุงนะสู้ไม่สู้
สู้ครับ
อ่าลุงชื่ออะไร
คุณจิม วงวงวงฮะ ลุงวง
ชัดๆคือเขาจะมีอาการของพาร์กินสัน
วงวง
วง
ครับลุงวงอ๋อชู
ชูพงษ์
ชู
พงษ์
ชูพงษ์นามสกุลครับ
พงษ์
แกวิวัฒน์แกวิวัฒน์เออ
แก้ววิวัฒน์คือบางครั้งพาร์กินสันเนี่ยมันจะพูดแบบเนี้ยคำจะ
แก้วครับผม ใช่ครับ อ่า
แต่ร้องเพลงได้นะด้วยรักและผูกพันของเบิร์ต
แล้ว
ใช
ครับ
อื
เมื่อสั่กครู่ร้อง
ม
อ่า
ตามอยู่หรือเปล่าครับ ร้องตามอยู่
ร้องใช่
ได้ครับ
คือเวลามีร้องเพลงเขาก็จะร้องตามเราก็เลยรู้ว่าเขาร้องได้
อ่า
อ่าแอดคาราบาวก็ได้
ครับ
ใช่ไหม สู้ไม่สู้อ่าหลังจากนี้ต้องพยายามฝึกตัวเองถ้าไม่แน่ใจลุงยืนตรงนี้ก่อนแล้วก็เกาะสี่ขา
อย่างนี้ครับ
ยกขาซ้ายขวาซ้าย
ต้องมีคน
คุณจิมต้องมี
ขวา ใช่
คุณจิมครับถ้าเกิดจะ
นี่ค่ะคนนั้นน่ะเขาดูแลที่นี่เลยห้องนี้
ใช่
อ่านี่ไงนี่ไงพี่คนนั้น
ถ้าเกิดจะขอ
ลุงวัดอ่ะ
ถ้า
พี่วัดเชิญค่ะพี่วัดขาเชิญทางนี้เลยค่ะพี่วัด
ถ้าจะขอย้ายคุณลุงให้อยู่ใกล้ห้องน้ำขึ้นดีไหมครับเผื่อว่าเผื่อว่าเขาจะได้
อ๋อได้ได้ได้ เขาจะได้กล้าที่จะเข้าห้องน้ำอืม
ลุกขึ้น กะใช่ครับแล้วก็ของคุณลุงอ่ะด้วยความที่เป็นพาร์กินสันนะครับอาจจะต้องผู้ดูแลเวลาจะเดินครับอาจจะต้องบอกทีละอย่าง
ใช
แบบว่าอ่าลุงเดินไปข้างหน้าอีกห้าก้าวอะไรเงี้ยครับคือบอกให้ชัดเจนทีละอย่างทีละอย่าง
่ อืม คือบางทีใจเขาไปก่อน
ใช่ใช่แล้วเขาจะไม่ก้าวใช่เราจะกลายเป็น
แล้วขาเขาไม่ก้าวมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่า ใช่ใช่
สั่นแล้วก็ก้าวสั้นลงเนาะทีนี้
แต่เมื่อกี้ทำไมลุงไม่มีกระตุกกระตักเลยนะ
วิธีการ
ลุงก้าวได้ดีมากซ้ายขวาซ้ายเลยนะเพราะอะไรครับ
อ่า
เพราะอะไร
ใจใจ
ใจ
ใจ
โอ้
นี่
เป็นกำลังใจ
โอ้โหคำเดียวสั้นๆแต่ความหมายเยอะนะลุงนะเพราะใจใช่ไหมเหมือนกับพอวันนี้มีเราหัวหน้าเนี่ยเมื่อกี้เห็นมาคุณยะคุณตาขอจับมือทีมีความรู้สึกว่าทำไมวันนี้หัวหน้าใจดีให้คนเข้ามาเยี่ยม
นะ อ่า โอเค ครับ อ๋อ
ลุงลุงอ่ะเออปกติหัวหน้าไม่ให้เข้าแล้วพอเขามีคนมาเยี่ยมเขาก็เลยใจเขาเลยแบบดีใจ
อ๋อ เพราะว่าต้องรักษาแบบ ไอ้นี่เนาะ
ครับผม
เออ
ได้ครับ
ใช่เพราะว่า
ก็ของ
อย่างที่ที่บอกคนข้างล่างเขาก็ได้เจอคนมากหน้าเยอะแยะแต่ตรงเนี้ยเขาได้แค่ฟังเสียงเขาก็เลยไม่ได้เคยมีใครเข้ามาอย่างเงี้ยใจเขาก็เลยเหมือนกับว่าทำไมไม่ขึ้นมาดูแลใจเขาหน่อยใช่ไหมพอวันนี้มาแล้วดีใจไหม
ครับ ไม่ค่อยได้เจอ นะ ใหญ่
อืม
โอเค
เออกลับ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 เดินได้โดยที่ที่เหมือนกับว่าเออ
ต่างเขาว่า
ได้
ฉันทำได้นะ
ได้
อ่ะ
เดี๋ยวผมลอง
อืม
เดี๋ยวเราลองไปคุณตา
ลองชวน อีกท่านหนึ่งดู
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวคุณลุงผมขอยกข้างเตียงขึ้นหน่อยนะ
อ่ะ อ่ะคุณลุง ยกขาอ่ะยกนะเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกค่ะ
จะได้ จะได้กันไว้นะเดี๋ยวไม่เอาจะยืนอีกครับอ่ะยืนอีกครับอีกรอบก็ได้
ก็เห็นไหม
อ่า
อีกรอบรอบมา
เห็นไหม
ติดใจติดใจ
เห็นไหมพอมีคนเข้ามาแล้วสู้
งั้นรอบนี้เอาเอาเท้าแตะข้างบนแล้วกันครับเอาเท้าแตะข้างบน
สู้ คุณลุงหกสิบเจ็ดค่ะ
อ่าเอาลงครับเฮ้ยไหนลองย่อดูได้ไหมครับ
อืม
ยืดครับยืด
อืมได้
อ่าย่อ
อืม
ย่อย่อยุบย่อยุบ
ห้องเนี้ยก็คือมีคุณลุงบวรศักดิ์ที่เป็นนักร้องอ่ะที่มาจากโรงพยาบาลสิรินธรอ่ะเขาอยู่ที่นั่นประมาณปีกว่าเขาเลยได้ความรู้จากโรงพยาบาล
เก่งมากเดี๋ยวผมลองไปให้
แล้วพอเขามาอยู่ที่เนี่ยเขาเลยเข้ามาอยู่ตรงนี้มาช่วยกายภาพบำบัด
ลองไปพา คุณลุงอีกคนหนึ่งเดินหน่อยนะคุณลุง
และอย่าง
ก็คือ
นั่งพักก่อนนะ
อย่างวัดเนี่ยขอมาจากศูนย์ไว้ที่พึ่งพระประแดง
นั่งพักหน่อยครับอ่าถอยนั่งครับนั่ง
อ๋อ
บอกวัดมาช่วยดูแลห้องนี้หน่อยเพราะว่าเป็นคนป่วยแล้วเราปกติจะเป็นพี่นากับหัวหน้าดูบางทีเราเหนื่อยงานเราเยอะแล้วเราก็เลยต้องขอมาจากที่ศูนย์
ผมยกข้างเตียงขึ้นหน่อยนะ คุณเอาเอาขึ้นหน่อยนะครับ
อ่า
ตาเก่งจังเลยอ่ะ
ห้องนี้นี่นอน เตียงครบทุกเตียงไหมคะมีคนอ๋อไม่ครบ
ไม่ครบค่ะไม่ครบ คนไหนบางคนได้นั่งรถเข็นออกไปข้างนอกอยากเห็น
อ๋อโอเค อ่าเรียบร้อย
อ่ะ อ่ะนอนเลื่อนตัวขึ้นข้างบนหน่อยครับ เลื่อนตัวขึ้นข้างบนก็คือดันเข่าขึ้น
ชันเข่าขึ้น
อ่ะชันเข่าขึ้น
ชันเข่าขึ้นคุณตา
สองข้างเลยครับอ่ายันขึ้นข้างบนฮึบหนึ่งสองสาม
อ้าว ดึง อึบอ่า
อ่าช่วยได้
สบายไหมคะเปลี่ยนหมอนเลยไหมคะ
อ่าเปลี่ยนหมอนเลยก็ได้ครับเปลี่ยน
เปลี่ยนหมอนค่ะเปลี่ยนหมอนค่ะ
หมอน
อ่านี่หมอน
อ่าเอาหมอนนะครับ อันนี้คนไข้ผมฝากมาให้นะครับ
อึบ เป็นไงคุณลุง ได้หมอนใหม่แล้ว
อ่า
สบายขึ้นไหมคะ นอกจากหมอนที่หนุนแล้วยังมีหมอนอะไรคะพี่เซ้งคะ
มี มีหมอนอันนี้ใช้ใช้รองขาก็ได้หรือว่าใช้รองหลังเวลาเรานอนตะแคงก็ได้ครับผม
อ่า อ๋อ อ่า
อืม
อ่าสมมุตินอนหงายนี้ก็รองขาแบบนี้
ลองขาลองขาได้
อ่าอย่างนี้ครับ
อ่า
อ่า
อ๋อ
นะ
อ่าฮะ
เออ
สบายไหมคะ
อ่า
สบาย
อืม
เออ นี่ดีดีอ่าไหนไป
โอเค
โอเค
อ่ะ
ไป
อืม
อ่ะต่อไปเตียงนู้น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 
เดี๋ยว คุณลุงถัดไปหน่อยนะ
ปูที่นอนนอนสบายดี
สวัสดีครับ
คุณลุงสวัสดีค่ะ
ลุงเป็นยังไงบ้างเดินเข้าห้องน้ำเอง
คุณลุงเดินได้ไหมคะ
ปวดเข่า ปวดเข่าเอาเข่าเสื่อมเหรอครับอ๋อไหนลองเหยียดขาดูหน่อยได้ไหมครับ
แล้วหนึ่งเอามาให้
แต่ว่าถ้าเกิดนอกจากเข่าเสื่อมแล้วก็คือไม่มีอะไรแข็งแรงดีใช่ไหมครับลุกขึ้นนั่งเดินยืน
ไม่ร้อนค่ะโชคดีห้องนี้ไม่ร้อน
ได้อยู่เนาะโอเค
ห้องหนึ่งโปร่งค่ะแล้วก็ด้วยเหมือนลมทาง
อ่ะ ไหนลองเหยียดแขนเหยียดขาครับ
อ่าลองขา
โทษนะครับ เหยียดตรง
ใช่ใช่ใช่
ๆไหนตรงเอาทีละข้างก่อนครับ
เดี๋ยวขอคุยโทรศัพท์มาสอง
อันนี้ดูช้ำๆนวดเหรอครับ
มันจะเป็นบางช่วงถ้าช่วงไหนมีคนไข้ที่ป่วยหนักหมายถึงต้องฟีดอาหาร หรือมีแผลกดทับช่วงนั้นเจ้าหน้าที่จะเหนื่อย
เจ็บตรงนี้ ตรงนี้เห็นดูชำๆนี่คือนวดเองหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
แต่ถ้าเป็น้ช่วงเนี้ย จะเบานิดนึงเพราะว่าทุกคนสามารถนั่งได้
นวดเองนวดจนช้ำเลย
นี่คุณตาจะเป็นบางช่วงบางช่วงหลังๆเลยก็คือเป็นแผลกดทับหลายเตียงแล้วก็ต้องฟีดอาหารหลายเตียงช่วงนั้นเราทำ
ทายาอ๋อทายานะครับ ได้ครับ นี่เหยียดขาตรง
เหมือนพยาบาล
ตรงๆนะครับ
ทำในแต่ละเตียงบางพักบางคนเนี่ย
ตรง
ยอมรับบางที
ลอง
เนี่ยเนี่ยทำแผลจาก
กดกดเข่าลงกับเตียงดูได้ไหวไหมครับ
จากเป็นชามเป็นรูก็เลยเลยทำจนแผลสนิท
กดเหยียดตรงๆปึ๊บปึ๊บสุดๆเลยครับ
ยืดขาคุณ
เนี่ย
หนึ่ง
เพราะ
ตายืด
สอง
ว่าคือมันมันหนึ่งมันต้องคว้านอ่ะต้องต้องใจเด็ดนะ
ขา
เนี่ยนะครับ
ทำแผลกดทับใหญ่ๆเนี่ย
ปึ๊บ กดเข่าลงอย่างนี้ไหวไหมครับ
คว้านแล้วก็ ต้องทำให้เร็วสู้กับความเจ็บปวดด้วย
กดกดลองดูครับ เหยียดเข่าครับ เข่าตึงๆอ่าใช่ใช่
พี่ พี่ถือว่าพี่วันนี้เราพูดกับคุณตาคุณยายทุกคนแล้วใช่ไหม
พลิก ไปกันหมดแล้ว ได้ ปกติเวลายืนเดิน
เราถือว่าเราเป็น
เก้าเกิด
ลูกลูกหลานนะดูแลคุณย่าตายาย
แล้วรู้สึกเมื่อยอย่างนี้ปวด
งานตรงนี้คืองานที่ใช้ใจ
จะล้มเลยครับ
ก็เดี๋ยวพี่เซ้งเนี่ยก็จะค่อยๆไล่ดูนะ
เวลา ก็อย่าง
ว่าแต่ละคนเนี่ย
ว่ามา
มีปัญหาอะไร
ที่แล้ว
อันนี้ก็น่าจะมีปัญหาเรื่องเข่าเนี่ย
ครับ
กำลังดูว่าเข่าเป็นยังไงบ้างกำลังถามอาการกันอยู่ว่าเข่าของคุณตาเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราลองดูว่าทำอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยว walker ก่อน
ได้ครับ
เอานี่เดินได้ไม่ต้องใช้
เดินแต่ว่าเวลาท่านเขาถ้าไม่มีอะไรเขาจะล้ม
อ๋อต้องมีที่จับ
เขาต้องมีจับไปอย่างนี้ไปอย่างนี้
อ่าฮะ
แล้วเราหรือว่าจับมือเรา
แต่ว่าถ้าเดินอย่างเงี้ยจะล้ม
ถ้าถ้าไปกับเราไปได้ไปได้
ไม่เป็นไรคือให้ขอมีอะไรยึดไว้อะเนาะ
ใช่ถ้าไปกับเราพาไปไปได้
ไต่เรื่อยๆอย่างนี้ไหมครับหรือว่า ไต่เรื่อยๆใช้ไม้เท้าไม้เท้าขาเดียวหรือไม้ขาขาไม่ใช่ครับอ๋อใช้ไม้ขา
ผมมี walker แล้วก็เอา
ถ้ามี walker ก็เดินได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ อ่าลองย่อเข่าแล้วก็เหยียดขึ้นหน่อย
อ่ะย่อเข่าค่ะ
นิดเดียวนิดเดียวเหยียดฮึบฮึบ ขอขอดูหน่อยนะครับ
คนนี้ค่ะลุงสำราญยกมือ
อ่ะ
สองห้าห้าห้าใช่ไหม
ย่อลง
เนาะชื่ออะไรครับ นามสกุลครับ เดี๋ยวก่อนถามน้องรู้จักดูชื่อไหมสำราญดีพระอ่า เมื่อก่อนทำอะไรครับ ขับรถขับรถอะไรเอ่ย ฮะ
ผมอยากให้ทำแบบนี้
สองแถว
สองแถว
ฮะ
อ่ะนี่พี่เซ้งกำลังดูว่าคุณลุงน่าจะมีปัญหาที่เข่าเนอะลองดูว่ามีท่ากายภาพอะไรที่จะช่วยได้ใช่ไหมคะ
นั่งเหยียดขาบนเตียงอาขาข้างหนึ่งทับไว้ อย่างนี้นะ
เอา walker ออกก่อนไหมพี่เซ้ง
ได้ไหม
โอเค
แล้วต่อไป
อึ๊บ
แล้วก็ เอา เดี๋ยวผมเอาเอาอันนี้ก่อนขอยืมก่อนนะครับเนี่ยรองใต้เข่าอย่างนี้นะครับ
เอาลองใต้เข่า
อ่า แล้วก็ให้เหยียดเข่าให้กดเข่า ให้รู้สึกว่ากดเข่าโดยที่ขานี้ไม่ลอยขึ้นนะครับอ่าเอาใหม่
ร้องไห้ร้องหาลูกจนน้ำตา
นะ ให้ให้ขาเนี่ยติดกับพื้นไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็กดเข่าลงครับ
พูดมาก็ร้องไห้
เหยียดเข่าให้ตรงให้ตึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรูปหลัง
เหยียดลงกดเข่าลงอย่างนี้ครับลองดูครับ
นิ่งเตะนิ่งเตะนิ่งเตะ
กดอ่าคล้ายๆอย่างนั้นนะเหยียดให้สุดเลยครับอีกนิดนึงอ่า
อ่าโอเคออกแรงแล้ว
แต่ว่าขานี้อย่าให้ลอยขึ้นนะครับ ลองดูนะ มันจะทำให้ตรงเนี้ยรู้สึกว่าตรงเนี้ยตึงๆครับอ่าลองดูอีกทีครับ
คือเรียกว่า
อ่าปล่อยครับ
ลูกชิ้นปลา
ปล่อยปล่อยกันครับปล่อย อย่างนี้ครับอย่างนี้ สมมติว่า อ่าเดี๋ยวผมผมนั่งหน่อยนะ
ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่าง
อย่างนี้ตัวอย่างอย่างนี้นะครับตอนนี้อย่างนี้ใช่ไหมให้คุณลุงดูดูเข่าผมนะครับอย่างนี้ให้เหยียดอย่างนี้ โดยที่ขาเนี่ยไม่ยกเนาะเหยียดอย่างนี้ นะแล้วคุณลุงจับจับขาผมอย่างนี้ นี่ให้เหยียดเหยียดอย่างนี้ ตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันมีตึงๆเห็นไหมครับ อย่างเงี้ย อย่างนี้ นะอ่าอ่าคุณลุงทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันกันตรงนี้ครับ เกร็ง เกร็งให้เข่า
คือในห้องเนี้ยจะมีผู้ป่วยเนี่ยประมาณเนี้ยเดินเดินยากเดินลำบากเดินได้บ้างไม่ได้บ้างอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปด คนเดี๋ยวพี่เซ้งจะค่อยๆดูว่าแต่ละคนเป็นยังไงแล้วก็เอาหมอนกับนี่ที่รองขาแบบที่ได้แบบเนี้ยมาให้คุณลุงทุกคนที่นี่ทั้งคุณลุงแล้วก็คุณทั้งคุณตาแล้วก็คุณยายนะคะคุณยายอยู่ตึกปีกฝั่งโน้นเนอะก็เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ดูไปอันนี้เราเอาให้ลูกเพจดูว่าเป็นตัวอย่างประมาณนี้ก็วันนี้ชวนลูกเพจมาร่วมบุญกันเมื่อกลางวันก็ทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเป็ดคุณตาคุณยายมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีลูกท่องวัดเจดมีน้ำลำไยแล้วก็มีขนมมากมายขนมจากฟาร์มเฮาส์ที่เอามาสนับสนุนเรานอกจากนั้นยังมีข้าวจากไก่แจ้ที่ สนับสนุนเรามาทั้งหมดจริงๆให้มาร้อยกิโลเราแบ่งไปให้กุยบุรีห้าสิบโลเอามาให้ที่นี่ห้าสิบโลเพราะว่าในวันที่ไม่ได้มีใครมาเยี่ยมหรือมาเลี้ยงอาหารคุณตาคุณยายที่นี่ก็ทำกับข้าวให้คุณตาคุณยายทานเสร็จแล้วก็จะมีแพมเพิร์สผ้าอ้อมผู้ใหญ่อะค่ะที่ที่เนี่ยจำเป็นมากเพราะว่าบางคนเนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้บางคนการจะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำอะไรดึกดึกดื่นดื่นแล้วไม่มีคนดูแลอาจจะทำให้ล้มได้ก็เลยจำเป็นมากซึ่งไอ้แพมเพิร์สหรือผ้าอ้อมผู้ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยลูกเพจอีจันทุกคนร่วมบุญกันมาทุกคนส่งของมาให้ที่อีจันอีจันหอบของทุกอย่างเอามาให้ที่นี่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทาง Mr.Big คุณเซ้งก็เอาที่นอนหมอนเพื่อสุขภาพมาให้พี่เอกพี่ใจแล้วก็ เพื่อนๆบุญของเพจพี่ใจก็ร่วมเอาอาหารมาสนับสนุน ขอบคุณลูกเพจทุกคนจริงๆค่ะที่ ร่วมบุญกับอีจัน เวลามีเรื่องดีๆแบบนี้เกิดขึ้นรอดูนะในอีจัน ถ้าเราอยากร่วมบุญอะไรเดี๋ยวช่วยกันค่ะ เป็นเงินก็ได้เป็นของก็ได้ดูเรื่อยๆ ที่นี่ไม่ได้ต้องการแล้วนะตอนนี้นะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะมาทำบุญมาเยี่ยมคุณตาคุณยายอ่ะ มาเยี่ยมได้ที่นี่ไม่ไกลมากอยู่สมุทรปราการ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นโพสต์ให้อีกทีว่าที่นี่ชื่ออะไร ขึ้นเบอร์โทรให้เผื่อใครอยากโทรมาติดต่อสอบถามนะ โอเค วันนี้ไปก่อนขอบคุณลูกเพจทุกคนมากๆเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ